การวางแผนภาษีลงทุนในกองทุนรวม rmf เป็นกองทุนการวางแผนเกษียณ กองทุนรวม rmf จะบังคับ ให้เราซื้อทุกๆปี มันก็เหมือนกันเป็นการฝากเงิน เพื่อการเกษียณไปในตัว ส่วนในกองทุนรวม เอส เอส เอฟ เป็นกองทุนรวมที่ส่งครั้งเดียว แล้วรอไปเลยอีก สิบ ปี เช่น ซื้อปีนี้ ยี่สิบแปด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปรอเอาออกอีกทีนึง ยี่สิบแปด ธันวา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สิบ ปี แล้วก็มีเพดานสูงสุด ในการซื้อกองทุนรวม เอส เอส เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ สองแสน บาท มีเพดานอยู่ที่ สองแสน บาทเนี่ยสูงสุดเนี่ยก็ให้เอารายได้ทั้งปี มาดูนะครับ เราควรจะซื้อเต็มที่หรือเต็มแม็กเนี่ยไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี กฎของการซื้อกองทุนรวม เอส เอส เอฟ เนี่ยก็ซื้อได้สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ แล้วก็ไปรออีกทีหนึ่ง สิบ ปีข้างหน้าเลย มีการวางแผนแล้วแต่ที่สะดวกนะครับ ในส่วนของ หมวดประกันลดหย่อนภาษี ฝากเงินกับประกันครับ หนึ่งฮะ ได้ความคุ้มครอง คุ้มครองชีวิตและคุ้มครองสุขภาพในเรื่องของโรคร้ายแรง เจ็ดสิบ โรคเลย เพราะฉะนั้นเงินวางต่างที่ทำหน้าที่ต่างกันนะครับ การใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลายหมวดแตกต่างกันไปนะครับ อยากวางแผนภาษีหรือลดหย่อนภาษีทักส่วนตัวหรือทักแชทเข้ามานะครับ นั่งกินกาแฟกัน เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ในส่วนของการลดหย่อนภาษี ควรใช้เงินที่เป็นเงินเย็นไม่ได้เดือดร้อน ในการวางแผนภาษีไม่ว่าจะซื้อ กองทุนรวม rmf กองทุนรวม เอส เอส เอฟ หรือการวางแผนประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ควรจะใช้เป็นเงินเย็น ขอบคุณครับ